สบายดีสวัสดีพี่พีเอซีทุกคนเด้อมื้อนึ่งพบกับช่องของดิมดาสาวน้อยร้องสานมื้อน,นี้อ่าน้องดาสีพุกคนมากินสม้มเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันหอดยามระดูมักม่วงแล้วก็ไม่หรอกมากันหลายอย่างอะลรแต่ว่าเฮาน,น้องดามีแต่มักม่วงนะทุกคนนี่น้องดาคุ้ซึกว่ามักม่วงน้องดาหนะน่ะนุ่ยไงไว้ไหวบางนุ่ยกันยังไง บัองหอบัองเนื้อกระน้อยบัองเนื้อกรใหญ่คนเดียว,ยยว,วยซึ่งน้องดาย่างเป็นต้นน้องดาอยากกินส้มน,น้องดาแบบยา่ยางยา่ยางยา่างไปไปเบิ่งพูนละอุ้ยหน่วยหนึ่งเยอะเยอะเลยบุ้งไปทุกคนฮิอาร์ดน้องดาบิ่มพูนว่าของแบบคนแถวบ้านนีใหไงละโบซึ่งของน้องดาโคตรน่าอร่อยมาได้ทุกคนมากินส้มน้อกันนี่อันนี้กะอุ้ย อันนี้ก็สิเป็นยามเลิกของเหนียนน,น้องดาเลิกมาแต่ของเหนียวรู้สึกว่าอยากกินส้มนี่อันนี้คือเจลอ้าวคนี่คำนี้เดี๋ยวน้องดาป้อนทุกคนก่อนเดี๋ยวได้ถิน่นเทนอ้า ส้มด้วยทุกคนคือน้อง้าบบอวันแม่นมานก่ร็คงสุกว่าอีกน้อยหนึ่งมันก็น่าจะสุกละหรือว่าบ่อ่ะอืมอร่อยมากทุกคนคือแบบว่าอ่าแม่เบิร์นบอกว่า ปีนี้มันบอกมังม่วงดอกหลายก็คิดว่าสิจับหลายบ่อเลยเป็นหน้อยเดียวอืโคตรกรอบเลยคุณอนอรักกัดให้เบิง่งนี าได้ทุกคนมากินนองนองดาเชื่อว่าทุกคนกับสิท้ามันบอกอ้ดินไปใส่บอลหรือว่าเนี่ยคือไอ้ดิมเจ็บท้องเจ็บแขวากินบาได้ทุกคนว่าบอลหรือนองดาสิพาไ้ดิมไปซักยาดิไอ้ดิมเจ็บแขวแบบว่าเจ็บยั้งหย่างไรเลยเมื่อวานนี้ไปเล่นบุตรบ้านไอ้ดิมบอกว่าอุ้ย เฟอแซ่บได้แต่เสียดายไอ้เจียบเขากิมอะไรมัม่วงนี่กรอบดีแม่จะกัดอะไรอืมปีกายนี่มันบทุกคนมัม่วงได้บุเป็นปีนี้เป็นกันอู้มันสดีใจเนี่ยเพราะปีกายอย่บได้กิน ยำม,มีย้ำนี่ไม่เวินมันบอกไม่เบินกำลังใจหัวงอกลกงอกแม่นคนลกงอกไม่เวินเท่าแล้วน้องดาอยากหัวเป็นอย่างคนยุ่งงานนี่มีแต่น,น้องดากับคนแล้วที่มาผิดสมคนอื่นบ่มาก,กินเรื่องกิน ไม่เวอร์นะดีมน้องดี้เริ่มกินกินได้แต่ว่า่ค่อยมักหน่ทุกคนแต่ว่าน้องดาพอเลียมีสุดใจเลยมักแทนเมืม่อน,นี้สายเดียวนี่น้องดาเม้นหน่วยน้อยมาสามหน่วยแล้วน้องดาจดไปเห็นหน่วยเยอย อนี่ทุกคนคือแบบหวานส้มพอดีแซ่บอืมทุกคนคือแบบว่ายูเหื่อนองด้า,ดามีบอกเอ้ยยูเหื่อนองด้าเป็นบอมีอันต้นมง่วงสี่ต้น ต้นที่หนึ่งมันต้นทางหน้าแบบเป็นกินแล้วแต่ว่าตัวยูนี่เป็นต้นที่สองยังพอได้เป็นกินเป็นนวยแน่นอนนี่แหละน้อยแทนน้อย่อยอยาสมิดเลยทุกคนแล้วอีกสองต้นเป็นเขียวสเสวยกับสามระดูซึ่งเป็นดอกแต่ว่าโดนกิมบดบริกินนี่คน้องดาดีใจขนาดวันที่เสาแปดก,ก็สิเป็นบุญบ้าน้องดีมวงดาแล้วอืม ซึ่งเพื่อนซีมีเทศสกาลอ,อันอะย่างเงี้ยเพื่อนเอิรนจูดบังไฟแม่นคนแล้วก็ซีมีการแบบแข่งบังไฟผมว่าของไทยซีไปงามคนกันบอหรือว่าของไทยซีไปสุ่มคนกันของรางวัลไม่หยังนองด้กับบุงหมูแม่แม่มเดือนใดกกรกเจาวันแบบส้มเหือ อืมตอนนั้นนะ่ะตอนนี้แม่เสื่องเหนะืเ่อนะเาาดี๋ยวนาาี้แม่ออกออกรสาดดิออกปรสาต้อส่งเหงือว้าวค,คุณเสองกับซส่อเลิมงนเล่นน้อยดแม่เหงาเหาปาเสื่อมว่าบุญบางไฟปีกายนี้พอแล้วได้เป็นโคตสก ในการประกาศต้องได้กระบอกหูคุยกันว่าปีนี้เต้าซีจัดเต็มคือปีกายนี่บอกเพราะว่าปีกายมันบอกวมีการแบบแห่บ้องไฟไปเลาะเรืองเงินพุทธนึ่งแลกลับไปบนอื่นเลาะเงินพุทธนึ่งแลกลับไปบนอื่นแลกลายแบบซีมีแบบผู้ชายก็เจ้าซีมักแต่งตัวแบบเฮดเป็นแฟชั่นก็คือแต่งตัวเป็นกระเทยส่วนผู้หญิงบางคนก็นเจ้ากระซีแต่งตัวแบบทเทๆคือผู้ชายแบบสลับกัน ปีนี้น้องด้เพราะว่าพื่อนชี้ให้ีกบ่แต่ว่าเพิ่นว่าปีนี้นี่สิเป็นแบบเอยก็จะสีเฮ็ดแบบงานง่ญ่ก่อนทุกๆปีซึ่งว่าสีงหญ่สมเด็จก,กัน,น่าจะต้องให้พพฟซีลอรับดูรับสมด้วยกันเพราะน้องด้ก็มุ่งเั้ามา จ้าหน่้ยทุกคนสิบ๊เสื้ออีกว่าน้องดาบปูกน้องดาบปูกเท่กว่าทุกคนเฮ้ยบ่แม่นน้องดาบปูกไม่เท่าปูกแม่แม่เท่าปูกแล้วน้องดาก็มาซืบโตโดยการกินต้นอยู่ทางหน้าเหือนขั้นเป็นก็เป็นายขั้นบโเป็นก็คือบปอืมตายครับทุกคนวันนี้ น้องดาน่าจะได้กินส้มสูม,มือเพราะว่าน้องดามาก,กินส้มแหง้มงมักม่งเป็นแล้วก็คือแบบน่าต้องด้จัดก,กินจนทึกไม่เวินดาพอไยทุกคนปีก้อนก็คือกันแบบตอนข้ามก็กินตอนสวยก็กินตอนเศร้าก็ก,กินไม่เวินจะระ้าก็ามาก,กินส้มขาแค่นอ กินจนกระทางแบบเขาคว้วมันบอกคว้วปอกแย่ไ้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเบิดลโมซันกับโมฮอดอาทิตย์เบิดมาเดอทุกคนสมยยัว่วแซ่บแหงมมืม่อนั่นหนอนน้องด้า กมวยดีไปเพว่แบบของคนดื่ไเป็นบอลยังโบซำนี่ยังโบใหญ่บอลที่ไปเอาอยังโบใหญ่ปน,นี่แบบน้อยๆอย่างน้อยๆปแบะบมาซสมีอยู่ต้งได้ภูมิใจแหงมักมองดับเป็กินล่ะอื้อือ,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 อ มือนี้มาให้คลิปแบบเพียวๆเลยนะทุกคนมากินอ้างทุกคนมากินอ้างพีพีเอฟซถ้าแบบพีพเอฟซีเจอเห็นคลิปตอนข้าก็คือแบบอืมน้องาามากินอ้างอย่างตอนนี้วะเห็นเรายากกินน้ำน้องานเลยแน,น่นอนอือถ้าได้มูมากินคู่คือซีดีนะทุกคนน่าจะอร่อยกว่าน,นี้แต่ว่าโงมีไผยมาก,กินส้มเลย

ซุกน้องได้ก็คือการกินส้มรู้สึกว่ามันหิวใจได้ดีขนาดเจ้าที่น้องนด้มากก็คือแบบเป็นเจ้าน้ำเจ้าผงน้ำกับพริบมานอมอืมอันคำนี้ง่ายเลยทุกคนนี่ มันเป็นยังไงสุขลตัโตสะอาดตุกตัวกส็จะมาเอามาใส่จานเลยทุกเ่า ก็นหาก็บหว่าตัวที่น้องดากันเมื่อกีก้แม่นมองสองบิงมาติดกันนี่อื อย่าว่าได้ว่าน้องดาบอกไปส้อเ่าแล้วคนฟืนน้องดาหากกระมาจักรุูเฮียนม,ม,ม,มาเด้อขนมากินสวนหนน้องดาอีกครั้งจากน้อยสิว่าอุ้ยน้องดานี่กินผู้เดียวเลยประสวนอื ว่าแลไวได้อืมน้าคเปบนาคไหนเ้าคุน้าให้เบิงพอแล้วไปสนีน่พอแล้วไปขนปืนมา,านนนไปขนแต่นนกดกับพวกแ ปืนแก๊สที่เปิดแล้วพอแล้วต้องออกไปไม่หรอกทุกคนต้องได้ยังาะว่าอันตัวยูก้องนะคว่มสามารถเราออกได้ะ่ะยายแบบพาไปาออกประด้บ่เนาะ้ารออกได้ก็คือซิกดีอ้าทุกคนกับปี่ส้มขอเก่า ว่าพี่พีเอฟซี FC ทุกคนเป็นมูให้น้องดาทีแบบอะไรก็เป็นมูกินขอน้องดาเออฝากกินืม,ม นี่ทุกคนเพราะ้วเป็นนูนน้อยหมกแดงเพราะว่าเพราะ้วใส่หมกสีแดงนี่ทุกคนคำนี้ง่ายเด็ดนะคะอื นี่ทุกคนน้องดรเสียบ,บิงนี่เห็ไปคำนึงเลยเห้แบบไปคำนี้ไงโตๆแบบอ้าวดูเอฟซีนี่นอ๋นนอ ทุกคนน้องหน้าขอไปกินน้ำก่อนเด้อหากันอยู่นี่ได้อยากไปซื้อเด้อเขียนทุกคนน้องหน้าขอตัวไปกินส้มก่อนเด้อโอเคงั้นเราจะขอตัวไปกินส้มก่อนนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนคลิปน,นี้ก็ที่ประมาณนี้เนาะ มือนี้ก็คือน้องดามาก,กินส้มอ่างแบบหืมภัยเหตุตอนค่ำก็คือแบบยากนใน้องดาแน,น่นอนหรือว่าว่ามักมอง,งด้านนี่บินโคตรใหญ่นี่โอเคเราทุกคนคลิปนี้ก็สปายมานี้จังไหนก็ฝากพีพีเอฟซีเอ็นดูน้องดีมังดาด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามซ่องดีมังดาไปตลอดไปแบบฝากพีพีเอฟซีทุกคนเนาะพักดันน้องดีมังดาด้วยการเบิงคลิป บางคลิปอาจจะบอสนุกบางคลิปอาจจะสนุกก็มีนะคะโคตรบนเปนกันไปโอเคนะทุกคนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะคะทุกคนอย่างืมกดฝากทุกคนกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทงดีมังดาให้คลิปต่อไปและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากอง,องดีมังดาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพีพีเอฟซีทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอก,กันคลิปหน้านี่ทุกคนโซนมองไดก็คือเหลือกินปลั๊กไอยเหลือจังปีวะ สองสี่หกเจ็ดเจ็ดบิงเดี๋ยวลองดักินบุ๊เดียวกับบดนี่ทอาคนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ไปไปายบายเจอกันคลิปหน้า